สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของข่าวสารทางด้านวงการทหารข่าวนี้ก็จะเป็นความร่วมมือกันครับ ระหว่างจีนกับรัสเซีย ในแง่ของการพัฒนาโดรนที่ใช้สำหรับการโจมตีร่วมกัน โดรนที่จีนและรัสเซียมีการพัฒนาขึ้นมานี้นะครับก็จะมีลักษณะความคล้ายคลึงกับโดรนชาเฮดที่มาจากอิหร่าน แล้วเรื่องนี้นะครับมันก็ได้รับการเปิดเผยที่มาจากเจ้าหน้าที่ในโซนยุโรปครับ ที่ต้องการจะสื่อว่าบริษัทด้านของอุตสาหกรรมการป้องกันของรัสเซียและจีนนั้นกำลังทำงานร่วมกัน เพื่อพัฒนาโดรนกามิกาเซ่ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับโดรนของอิหร่าน แต่ว่าเจ้าที่ของยุโรปรายนี้นะครับไม่ได้มีการเปิดเผยตัวตน แต่พวกเขาก็ต้องการชี้ชัดไปว่า2บริษัทจีนและรัสเซียนั้นมีการพูดคุยกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับและมีกระบวนการเริ่มการออกแบบยังรวมถึงการทดสอบโดรน รุ่นดังกล่าวด้วยครับมันก็เกิดขึ้นในช่วงต้นปีนี้เพื่อที่จะนำโดรนเหล่านี้นะครับส่งไปยังรัสเซีย แต่ว่าเจ้าที่ในโซนยุโรปนั้นไม่ได้มีการบอกว่าโดรนเหล่านี้นะครับที่ได้มีการพัฒนาขึ้นมาใหม่นี้มันจะถูกนำไปใช้งานในสงครามยูเครนหรือไม่ แต่สิ่งที่พวกเขาต้องการจะสื่อก็คือว่า มันมีความเป็นตัวตนครับสำหรับบริษัทจีนและรัสเซียที่หาโอกาสมาร่วมมือกันแต่ว่าความเคลื่อนไหวครั้งนี้นะครับก็เรียกว่า มันอาจจะสร้างความกังวลให้แก่ยูเครนและ พันธมิตรก็ได้ครับและพวกเขาก็ได้มีโอกาสนะครับนำโดรนรุ่นนี้นะครับมาแก้ไขอัปเกรดใหม่ แล้วก็มีการเข้าไปเล่นงานระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครน ในช่วงของสงครามนะครับรัสเซียนั้นได้มีการเข้าไปพึ่งพาโดรนชาเฮด136ที่มาจากอิหร่านรวมถึงมีการผลิตโดรนขึ้นมารุ่นใหม่ๆนะครับ เพื่อมาตอบสนองกับภัยคุกคามที่มาจากระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครน นับตั้งแต่ที่รัสเซียนั้นมีการเปิดฉากรุกยูเครนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปี 565 แล้วก็ในช่วงเดือนมกราคมนะครับปีถัดมา รัสเซียนั้น ได้มีการใช้โดรนชาเฮด238ของอิหร่าน แล้วก็ถือว่ามันก็เป็นการยกระดับนะครับอันสำคัญสำหรับกองทัพรัสเซียณขณะนั้น ยังรวมถึงว่ารัสเซียครับได้มีการใช้โดรนที่มีสมรรถนะสูงกว่า ก็จะเป็นการมาสำหรับโดรนชาเฮด136จนกระทั่งรัสเซียก็มีการพัฒนาโดรนชาเฮดในเวอร์ชั่นของตนเอง ก็เป็นที่รู้จักกันในชื่อกาเลน2ก็จะมีรูปร่างลักษณะหน้าตาคล้ายคลึงกับโดรนชาเฮด136แต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือการจัดทำวัสดุนะครับแตกต่างอย่างแน่นอนแต่ว่าอย่างไรก็ดีครับความวิตกกังวลที่มาจากยูเครนเองหรือแม้แต่ชาติตะวันตกเองนั้นเขาก็ต้องการจะสื่อว่าจีนณขณะนี้ครับ พวกเขามีความสามารถในการพัฒนาโดรนในอัตราที่สูงกว่าอิหร่านและรัสเซียมากเลยครับ นอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังมีสัญญาณอีกหนึ่งประการนะครับก็คือการพึ่งพาจีนอย่างมากขึ้นโดยรัสเซีย รัสเซียนั้นต้องเผชิญกับมาตรการการคว่ำบาตรทางด้านเศรษฐกิจจากชาติตะวันตก มันก็เลยทำให้รัสเซียณขณะนี้ครับจึงมีความจำเป็นต้องไปพึ่งพาระบบเศรษฐกิจที่มาจากจีน เพราะฉะนั้นจีนได้กลายเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่จะทำสงครามรัสเซียกับยูเครน แม้ว่าจีนจะอ้างว่าเขาเป็นกลางก็ตามแต่ แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับ เจ้าหน้าที่ที่มาจากโซนยุโรปนั้นก็ไม่ได้มีการระบุชื่อว่าโดรนที่ทั้งสองประเทศนี้ครับมีการพัฒนาร่วมกันเนี่ย มันมีชื่อว่าอะไร แต่สิ่งที่เขารู้ได้ก็คือว่าไอ้เจ้าโดรนแบบนี้นะครับ มันจะมีรูปร่างลักษณะหน้าตาที่คล้ายคลึงกับโดรนShahed136 แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือว่า รัสเซียนะครับกำลังอยู่ในพื้นที่สนามรบ และรัสเซียนั้นอาจจะมีการแชร์ข้อมูลที่มีความสำคัญ แล้วข้อมูลตรงนี้นะครับมันก็จะเกี่ยวข้องโดยตรง กับอาวุธตะวันตก แล้วก็นำข้อมูลเหล่านี้นะครับไปให้จีนมีการพัฒนาอาวุธของตนเอง เพื่อมาตอบสนองต่อภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตข้างหน้าครับ